วันนี้หม้อใหญ่นะ
หมายไม่บอกหมายนะ
โอ้ย ดูดิ นี่มันอัพแล้วนะ จานกูหายอีกแล้ววะ หายทั้งสองคลิปเลยวะรอบที่แล้วก็หาย รอบนี้ก็หายนะ โอ้หายอีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้เหมือนอะไรเข้าไปตรงซอกกางเกงโอ้ยชิบหาย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลงครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตรัง ใน EP นี้เป็น EP เดินป่าไหม ก็ป่าไหม ป่าไหมหรือเปล่าเราอยู่ที่จังหวัดตรัง แล้วก็จะมาดู viking trang กันมาเดินสำรวจ viking trang ซึ่งจริงๆตอนนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเขานะ คือในมอ.ตรัง เรามากับจันกุ๊ก นะ ก็ถึงที่หมายแล้วถึงพิกัดแล้ว แล้วก็มันก็อยู่ข้างทางนั่นแหละแต่ว่า เราพูดถึงเนื้อหาของการเดินดู มันอยู่ในพื้นที่ที่แต่ก่อนเขาก็เป็นป่าแหละ แล้วก็มหาลัยก็สร้างขึ้นมาปุ๊บมันก็ยังมีที่ที่เขาไม่ได้ไปทำอะไร เราก็มาเดินดูได้ เดินดูไม่ได้ชวนมาดู หมายถึง เรารู้แล้วก็เลยพามาดู แต่บางจุดอาจจะเป็นแบบต้องขออนุญาตอะไรเขาก่อนนะ เอาละ เขาลงจากรถแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงจากรถบ้าง รอบนี้เราเตรียมตัวแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตัดไปเดินดูไปเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบเดิน เพราะจานกุ๊กไปไกลแล้ว คือมาถึงเนี่ย ข้างหลังรถจอดปุ๊บ เราก็เจอเลยเห็นไหม นี่ยังแห้งๆอยู่นะ ตอนนี้ก็คือเป็นข้างทางเต็มเลยไวกิ้งเห็นไหม อ่ะ มีมิลา ของไวกิ้งนี่ไงเจอแล้ว โดนหนอนเจาะ นะ นี่แถบนี้ไวกิ้งหมดเลย รอบนี้เราเตรียมพร้อม นี่ มิลา ไวกิ้ง
กลัวมันกินหมด
โดนนกโดนอะไรกินหมดเลย
โดนนก หน้าว่ามันหน้าแล้ง
หน้าแล้งช่วงนี้แล้ง
มันหน้าแล้งมันโดนนกกิน
โดนนกจิกน้ำเต็มกินไปหมดเลยเนี่ย ก็อยู่ปนๆกันนะ
อยู่ปนๆกัน มันเหมือนลาพิลิเลยนะ
เหมือนพวก mirabilis กับไวกิ้งผสมกันนะ
ถ้าเจอด่างบอกเว้ย ไอ้อื่นไม่รู้เว้ยถ้าเจอด่างบอกนะเว้ย
นี่ตัวเมีย
อย่าซุ่มเมื่อกี้มีโคนเหมือนบ้าเลยอย่าซุ่มเว้ย
นี่มาถึงก็เดินลงมาเลย ก็ โอ้ด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มีเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นยังแล้งอยู่ โอ้นี่ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะ เออ นี่ แต่โดนนกจิกหมดเลยนะ ด้านไปด้านนู้นก็ยังมี มีด้านนี้ เดี๋ยวเดินไงวะ เดี๋ยวด้านนี้ นู่นไง นี่ดง viking ทั้งนั้นเลยนะ นี่ต้อง เอ้ย นี่ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ นี่ใช่ ใช่หมดเลย ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบนน่ะ อยู่ตามพื้นปนกับ mirabilis นะ ก็ต้องค่อยๆแยกกัน ปนอยู่ปนกัน ถ้ามาหน้าฝนช่วงกลางปีก็น่าจะสะพรั่งกว่านี้แหละ แต่นี่ก็ถือว่ายังแดงๆอยู่ ก็ยังไม่น่าห่วงเท่า ไวกิ้งพังงานะ ไวกิ้งตรังนี่ถือว่าโอเค เขาก็อยู่ในเขตที่เป็นนี่ด้วยที่เขาแบบไม่ได้มาทำอะไรตรงนี้นะ โอ้ เต็มเลย นะ ก็เจอง่ายกว่าตอนไปเกาะคอเขาอะนะ เนี่ยดงมันทั้งนั้นเลย แล้วก็เดินง่ายกว่าและไม่ร้อนแรงเท่า ไม่ร้อนแรงเท่า อ๋อ นี่ก็เป็นดงของเขาประมาณนี้นะ แอเรียประมาณนี้ นี่ด้านบนดูห้อยเต็มเลยนะ นี่
หากันแล้วไม่กันใช่
ยังหาหม้อที่แบบว่าสมบูรณ์ไม่ได้นะ
ไม่เรามาหน้าแล้งด้วย
หน้าแล้ง
เรามาหน้าแล้งด้วย
แล้วนกก็จิกเต็มเลย
ใช่เพราะว่าธรรมดามันไม่ค่อยลงแบบนี้
มันมีอีกกี่พิกัด พิกัดนี้แล้วมีตรงไหน
พิกัดเดียวพิกัดเดียว
มีพิกัดเดียวตรงนี้
ที่เหลือของลุงเนกน่าจะเลยไปอีกอ่ะ
อ๋อ จะไปพิกัดนั้นด้วยไหม
ดูเวลาก่อนพี่
ดูเวลาก่อนพิกัดของลุงเนกตรงนั้นตรงไหน
ดูเวลาก่อนบอก ไม่รู้เหมือนกันต้องคำเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
ต้องคำเหมือนเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้เราก็คำมามั่วแล้วเราก็ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะ
ใช้ความรู้สึก ว่ามันน่าจะมี
นะ ก็แหล่งพิกัดก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพาเดินรอบๆเลยนะ สำหรับไวกิ้งตรัง โอ้ นี่ก็ยังได้อยู่ ตรงนี้หม้อมันซุกๆคือไวกิ้งหม้อซุกๆแล้วก็ได้แหละ เนาะ แดงแต่ว่าเรามาหน้าแล้งอะไรอย่างว่า มันก็ยังไม่เจออะไร ดูไปโอ้ยมดตะนอยต้องระวังนะเนี่ย มดมันก็มากินน้ำหวาน เสียงมดจับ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  คือ เดี๋ยวไปด้านนู้นแหละจานกุ๊กไปด้านนู้นแหละเดินตามเขาเดี๋ยวตามไม่ทัน เดินตามเขาเดี๋ยวตามไม่ทัน ก็เป็นทางที่เดินง่าย กว่าที่เกาะเขาเยอะนะแล้วก็ไม่ร้อน เท่าไหร่แต่เราก็ต้องเตรียมตัวนั่นแหละแล้วต้องระวังพวกสัตว์เนี่ยมดตะนอยไม่รู้เมื่อกี้โดนกัดเปล่าไม่รู้อ่ะ โอ้เนี่ยแล้งกอนี้ เนี่ยช่วงแล้งมัน ก็จะประมาณนี้ เลยยังไม่ค่อยได้เห็นหม้อเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยได้เห็นหม้อเท่าไหร่ นี่ก็โดนหนอนกินโดนแมลงกิน นี่ ฟอร์มก็ไม่ได้ว่านั่นนะไม่ได้ว่าแย่ฟอร์มก็สวยๆอยู่นะ ต้องรอช่วงฝน นี่เราเดินหญ้าๆอย่างนี้เราไอ้ใบไม้อย่างนี้ก็ต้องระวังด้วยรู้สึกตอนนี้จริงๆมากัน 2-3 คนกับน้องตัง อีกคนนึง นะ ก็มีจันกุ๊กกับผมแล้วก็น้องตังอีกคนนึง ก็มาเดินรอบตอนนี้คืออยู่ด้านรอบนะ เนี่ยอยู่รอบ ตรงนี้มัน เป็นทางถนน ประมาณนั้นนั่นแหละ เดินไปนู่นแล้วว่ะ อยู่นู้นลิบๆนู่นเลยไปตรงนู้นแล้ว นี่แหละมันก็อยู่ริมๆไหลๆเนี่ยไม่รู้ข้างในมีไหมแต่ข้างในก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะมันเป็นป่ารกไป อ่ะเรามาอีกดงหนึ่งมันมีทั้งไวกิ้งแล้วก็มีลาบิลิตนะ ดงนี้ก็อีกดงหนึ่ง แถบด้านนี้นะ นู่นเดินไปนู่นแล้วเดี๋ยวต้องตามก่อนเดี๋ยวตามไม่ทัน อ่ะ ก็มีติดฝักด้วย
เรามาช้าไปนิดนึงว่ะ
นี่เป็นกอเลย ก็ยังถือว่าเยอะนะ พูดถึงว่าถ้าเทียบกับที่เกาะคอเขาอ่ะ ตรงนี้ก็ยังถือว่าเยอะนะ ยังเยอะกว่าคอเขานะ แล้วตอนนี้คอเขาก็ ตรงแหล่งที่เคยไปเดินเนี่ยมันก็ รู้สึกน่าจะหายไปหมดแล้วด้วยมั้งนะ ที่ในคลิปอ่ะ ในคลิปปีที่แล้วย้อนไปดูเลย ผมปักไว้โพสต์ไว้ที่ หน้าแรกของช่องเลย คลิปแนะนำแหละคลิปแนะนำ นี่ตัวนี้ ซุ้มเลย นะ เป็นซุ้ม ใหญ่นะเนี่ยอ่ะ เฮ้ยใหญ่นะเนี่ย นี่ใหญ่นะเนี่ย แต่อาจจะเป็นมิลาไวกิ้งว่ะ แต่ถือว่าใหญ่เลยนะ นี่เข้าไปข้างในก็น่าจะนั่น ก็เดี๋ยวก็ อาจจะวนรอบนะจานกุ๊กเขาพามาลำบากอีกแล้วอ่ะ <laughs> จานกุ๊กไปทางไหนแล้ววะ เราไปตามแนวแล้วกัน
มันมีของกันแล้ว
ตรงนี้ดง เป็นดงหมดเลยนี่ จานกุ๊กวนไปนู่นแล้ว
มีของเขาได้ไหม
อ่ะ โอ้โห เดินมาได้ไงวะกู วนไปท่านนี้ หม้อยังไม่ค่อยเห็นอย่างที่ว่าแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงแล้งนะ อันนี้มันเข้าไม่ได้แล้ว ติดแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้ยกิ่งมงกิ่งไม้โอ้พันคงพันคอกล้องสั่นเลยนะ นี่ก็ใหญ่อยู่ นี่ก็ใหญ่อยู่ อ่ะ ไป
เสียดายเรามาหน้าแล้งไปหน่อยนะพี่ได้นะ
หน้ามันนั่นเนี่ย
ใช่มันแห้ง
แห้งๆไปนิดนึง
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใส่
นี่เต็มเลยเอา พวกบรรดาไวกิ้งหลักๆมันจะเหมือนเป็นไวกิ้ง ก็คือมันก็ถือว่าเป็นวาไรตี้หนึ่งแหละ จะบางทรงมันจะออกไปทางมิลาก็ไม่แปลกนะ อ่ะอุ้ยแต่ตรงนี้ตรงดงเยอะนะ เดิน เดินทางนี้ก็ได้นี่หว่า ทุบ นี่ เดินทางนี้เนี่ยอ่ะ จานกุ๊กไปทางนู้นแล้ว จะมีอยู่กันนะ ดงที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะนะ เมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะ อันนี้ก็ ไม่รู้หมดยัง อ๋อ นี่มีอีก อ๋อ มันก็อยู่เป็นจุดๆของมันนะ นี่ไง ไวกิ้ง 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 น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห อันตรายนะนี่ โดนเข้าไปนะมึงเอ้ย อุ้ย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 อะไรเข้าขา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้ เหมือนอะไรเข้าไปตรงเป้ากางเกงโอ้ยชิบหาย นี่เดินขึ้นมาแล้ว โอ้โห ไป โอ้ตายตายตายโอ้ยแป๊บนึงนะอะไรเข้าวะ โอ้โหมันเดินเข้าไปตรงเป้ากางเกงเปล่าวะ โอ้โหมดตะนอย ตายแล้วกู โอ้ โดนจานกุ๊กเล่นอีกแล้วอ่ะ เอาเว้ยตอนนี้เจอแหล่งน้ำเป็นบ่อเล็กๆ ฟิลก็เหมือนกับที่คอเขาเลย
ของตังเลยว่ะ ปากบางๆเอวเล็กๆ
นี่ ฟิลเหมือนกันเลย โอ้เมื่อกี้ไม่รู้มดตะนอยเข้ามาในไข่วะ
หัวพี่
โอ้
ตรงนี้มันมีน้ำมันเลยดูสดชื่นขึ้นมา
ตรงนี้ยังมีแหล่งน้ำอยู่
กอนี้ใช้ได้อยู่พี่
อะ ไปดูหน่อย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้มีหม้อล่างให้ชม เนี่ย
นี่
ตรงนี้ยังพอมีหม้อล่างให้ชมหน่อย
โอ้ ตรงนี้มันใกล้น้ำนะโอ้ โอ้ย แป๊บนึงนะโอ้ยอะไรเข้าวะ ดู นี่นะใหญ่นะ โอ้โห
เจอด่างอย่างเงียบด้วย ไม่รู้พี่ ยัง
เนี่ย ตรงนี้ตรงแหล่งน้ำพอดีเลย ค่อยแบบว่า มีความชุ่มชื้นขึ้นมา ด้านหลัง ก็ต้องรอบแหละไวกิ้งคือ มันก็อยู่รอบๆนะถ้ารอบแหล่งน้ำจะดีสุด แล้วก็คือมันเนี่ยถ้าถึง เลี้ยงให้งามก็เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหม ขอบน้ำเลยเนี่ย ขอบน้ำเลย ไปต่อ ด้านล่าง โอ้โห โอ้โห ทุลักทุเล โอ้โห ไม่รู้อะไรเข้ามาในไข่นะ อะไรเข้ามาที่เป้ากางเกง อ่ะอยู่ด้านนี้ ยังไม่เห็นหม้อ เพราะถ้าหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวจานกุ๊กก็ต้องมาย้ำแน่ๆ
ผมถ้าผ่านมาได้หญิงนี้ที่ตัดได้จะมา
โอ้นั่นหม้อใหญ่นะ
ใช่คนนี้หม้อใหญ่น่าสนใจตัวนี้น่าไปทำพันธุ์ต่อได้
คนนี้หม้อใหญ่นะ
ใหญ่ๆได้ หมายไว้ก่อนหมายไว้ก่อน เดี๋ยวนี้ก็มา
โอ้โห ดูดิ
ตรงนี้
นี่มันอัพแล้วนะ
ได้สี
ใหญ่เป๊กเลย ก็ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ
มันอยู่ใกล้น้ำอย่างเดียวเลย
น่าจะไม่มีแล้วนะแค่อาราวนี้นะ
ใช่
ตรงนี้ก็นี่ริมน้ำหมดเลย นะ เดินอีก นะ หมอนี่ นี่ บัง แล้วก็ข้างล่าง มีข้างล่างปากหนาๆปากหนาๆอาจจะเป็นลูกผสมนะ อาจจะเป็นแบบว่าผสมกับ มิลาวาโกโบซ่า จานกุ๊กเดินไปด้านนู้นนะ จานกุ๊กเดินไม่รอเลยเฮ้ บอกเดินกับจานกุ๊กนี่ ต้อง นั่นหน่อยนะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะ มากับจานกุ๊กต้องเดินเร็วหน่อยนึงแกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแล้วเอาตามไป ไปไหนแล้วน่ะ นี่จะใช่มั้งเนี่ยกอด้านนู้น แต่ตอนนี้ไม่มีหม้อนะไม่มีหม้อไปเถอะ ไปไหนแล้ว อ๋อลงไปนู่นแล้ว ก็อาจจะประมาณนี้ก็คง มันก็ถือว่า ยังอยู่ใน เขตอยู่ในโซนที่โอเคอยู่นะ ถ้าเทียบกับเกาะคอเขาอ่ะ ตรงเนี้ยนี่ก็ยังมี ลองลงไปดูหน่อย ไปไหนแล้ว
หายไปแล้ว
ฮะ
หายไปแล้ว
เดินไปทางไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้ไปทางนี้
อ๋อ เฮ้ยจานกูหายอีกแล้วว่ะ หายทั้งสองคลิปเลยว่ะรอบที่แล้วก็หายรอบนี้ก็หายนะ โอ้หายอีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะแล้วตรงนี้จริงๆมันเป็นเมื่อกี้ติดป้ายไว้ไม่ได้ถ่ายขึ้นรูปไว้นั่นพื้นที่ปกปักคือเขาก็ รู้และเป็นที่อนุรักษ์ ใกล้แหล่งน้ำ นิดนึง สีมันก็จะสวยๆหน่อย นะ มีประมาณนี้ ก็เลี่ยไปอ๋อตรงนี้เป็นน้ำแล้ว เดินไปทางด้านนู้น จานกุ๊กเดินไปโลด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 แล้ว เราก็ให้ดูประมาณนี้นะเพราะมันก็อยู่ติดเลี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเทียบกับ ที่พังงา เกาะคอเขาเนี่ย อันนั้นสวยกว่า อันนี้มันออกไป คล้ายกับ mirabilis ไปเลยจริงๆมันก็เป็นวาไรตี้นะ มันก็คือ mirabilis นั่นแหละแต่ฟอร์มมันก็ออกไป ค่อนไปทาง mirabilis เยอะกว่าของคอเขา นะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็เมื่อกี้ก็ เจอยามนะก็ต้องบอกแจ้งเขาก่อน จริงๆมันเป็นที่ส่วนบุคคลอย่างที่ว่าแหละก็เป็นที่ในมอแล้วก็ เราแค่มาดูเฉยๆ มาสำรวจมา ดูว่ามันยังเหลืออะไรเพราะมันก็จะสูญพันธุ์แล้วล่ะมันไม่มีให้เห็นแล้วเอาจริงๆ มันไม่มีให้เห็นแล้วแล้วจริงๆที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็เป็น ที่ส่วนบุคคลไปก็ย้ำแค่นั้น เพราะงั้นยังถือว่าอยู่เยอะ มีอยู่เยอะนะ ยังมีอยู่เยอะอยู่แล้วก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับที่ viking trang แล้วก็มันเราไม่ได้ มาทีไรก็เราก็มาต้นปีทุกทีเลยเป็นช่วงแล้งมันก็เลยไม่ได้เห็น formal จริงๆคือมันต้องมาช่วง ช่วงกลางปีช่วงประมาณสักกรกฎา สิงหากันยาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะเข้าช่วงมรสุมอ่ะ เพราะถ้าเป็นช่วงนั้นมันก็ จะสะพรั่ง นะ เนี่ยมันก็อยู่แถบแบบนี้ ไป ก็เป็น feel ประมาณนี้ อันนี้เราก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วโอ้ยมดตะนอยอะ โดนมดตะนอยอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้เข้าไปที่เป้านะ มา
ไว้ผมว่า
สรุปไงจานกุ๊ก อ่ะสรุปกันหน่อย
สรุป
ตรงทำเลแหล่งนี้เป็นไง
หลังนี้ก็มีเอกลักษณ์แต่ว่า ยังสู้พังงาไม่ได้
หมายถึงฟอร์มนะ
ใช่ฟอร์มสู้พังงาไม่ได้เดี๋ยวหน้าฝนน่ามีโอกาสจะมาซ้ำใช่อาจจะมาซ้ำ
มัน หน้าฝนจานกุ๊กมาซ้ำแต่ผมคงไม่ได้ซ้ำ แต่ให้จานกุ๊กมาส่งภาพส่งอะไรมา
ครับ เพราะมาหน้าแล้งลำบากหน่อย
แล้วก็คลิปอันนี้คลิปเต็มก็เดี๋ยวดูไปปลายซีซั่นที่เราโพสต์
โคตรร้อนคลิปนี้มากันแบบ
มาแบบ
วัดดวง
วัดดวงจริง
วัดดวง วัดดวงกันง่ายครับ
วัดดวงหลายอย่างแล้วเรื่องยามด้วยเมื่อกี้แต่เขาก็ไม่ได้อะไรเพราะเราก็บอกอธิบายให้เขาฟังว่ามาทำอะไรเพราะเราไม่ได้มายุ่งอะไรเขาเลย
ใช่ โอเค ใช่เราไม่ได้มาทำลาย เรามาดู
มาดูมาใช่
ลูกๆเราเฉย
นะก็เอาเป็นว่า เท่านี้นะ
ๆครับ
แล้ว
ร้อนหน่อยอร่อยแน่แต่ว่าคลิปนี้
ก็ให้กำลังใจเรากับอาจารย์กุ๊กด้วยให้กำลังใจเราด้วยว่าเดี๋ยวเราจะมีไปเดินอีก
ใช่ใช่
นะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะแล้วก็อุดหนุนเสื้อเราด้วยนี่เราใส่มาพร้อมกันแต่นี่
อืม
เสื้อ Cap Knowledge นะจ๊ะใครสนใจไปที่เพจ Cap Knowledge ได้แล้วก็เท่านี้นะเดี๋ยวเราไปเดินที่ไหนต่อนี่ก็
ครับ โอ้ เดี๋ยวเดินไปเลยไปอีกหน่อยนึง
ไม่ไปถึงว่ารอบหน้าเนี่ยเราเดินที่ไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยวากัน
รอบหน้า เดี๋ยวค่อย่ว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันครับดูเวลากันก่อน
นะสำหรับอันนี้ก็ พอแล้วนะมันประมาณนี้แหละ
ได้
แบ็ควิทไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ สอง อันนี้จานเบิร์ดให้เราเดินแบบอิสระเลยนะ เดินดูอิสระเลย โอ้โหอันนี้ทาง แม็กทางหรอไม่ใช่ทางแท้อะ ใหญ่มากเลย